ในการจัดโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เป็นการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติงาน และขั้นตอนการประเมินผล ระเบียบในการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาสำหรับนักศึกษา สอง ก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมเสริมสร้างทัศนคติ เจตนคติ แล้วก็ความตระหนักในเรื่องของความรับผิดชอบต่อตนเอง และองค์กรในการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ก่อนที่นักศึกษาจะไปสู่สถานประกอบการจริง
โครงการสหกิจศึกษานะคะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญในการนำความรู้จากห้องเรียนนะคะไปประยุกต์ใช้ในการประกอบนะคะ งานนะคะในสถานประกอบการจริง ซึ่งโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาสหกิจในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในระเบียบขั้นตอนและแนวทางในการปฏิบัติงานรวมถึงการเสริมสร้างทักษะเจตคติและความรับผิดชอบต่อการทำงานนะคะ
สอง หนึ่ง และนี่คือการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของโครงการปฐมนิเทศ
ดูไว้จ้ะ เขมจิราไม่รอดได้แดนและจือ อ่ะเพลงนี้น่าจะไม่เหมาะกับหนูเอาเพลงนี้แล้วกันปาเมียมาเลย ดีมากค่ะเป็นตาฮักปานีไอเคอรีมาตบได้ ได้อย่างเงี้ยลองได้เห็นไหมลูกคือการฝึกเพลงหรือดูหนังก็ช่วยลูกเหมือนกัน คนข้างๆขนลุกเลยลูก